สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กเนาะไม่ได้ทำคลิปนานเนาะ ก็ยังนานเหมือนเดิมนะคะ โอ้ก็ยังเป็น จะบอกว่าเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เรื่อง เอ่อทำคลิปแล้วใส่เสียงเพลง ป้าโมนาก็ยังตามแก้อยู่นะ เมื่อวานนี้ก็มีส่งมาสองคือเราลงไปแต่ละวันแต่ละวันเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ เมื่อห้าปีที่แล้ว สี่ปีห้าปีที่แล้วเขาก็ยังส่งมานะ อันไหนที่เป็นเสียงเพลงลิขสิทธิ์เขาบอกว่าคลิปวิดีโอของคุณนี้ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ ป้าโมนาก็จะเข้าไปแก้ไขนะคะพอแก้ไขป้าโมนาก็จะเข้าไปลบเสียงเพลงแต่วิดีโอเรายังอยู่ แก้ไปเรื่อยๆก็ลบไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอขยับโต๊ะนะคะ เนาะ ทำไมถึงไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเพราะว่าตื่น ตื่นมาตีสี่ตีห้าก็ไปทำงานแล้วนะคะตีสามตีสามครึ่งป้าโมนาตื่นก็เหมือนเดิมชีวิตประจำวัน ตีสามครึ่งตื่นไปทำงาน ตื่น ตีสี่ขับรถตีตีสี่ครึ่งเกือบครึ่งถึงที่ทำงานก็ทำงานนะคะทำงานรอบเช้าสามชั่วโมง หลังจากทำงานรอบเช้าสามชั่วโมงก็กลับมาบ้านเนี่ยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านบางครั้งวันนี้ป้าโมนาก็วันนี้วันอังคาร ซื้อดอกไม้ ใส่หิ้งพระใส่นะ ตาม ตามแบบฉบับของเรานะคะ ว่างๆหรือว่าสะดวกวันไหนก็ซื้อใส่วันนั้นดอกมงดอกไม้นะคะกลับมาถึงเมื่อกี้ลุงก็โทรมาถาม ให้เอา หมูบดออกจาก <coughs> freezer ส่วนอาการของตัวเองวันจันทร์นะคะเมื่อวานนี้ก็ยังป้าโมนาก็ยังหาหมอบำบัดอยู่นะคะสะโพกป้าโมนาเจ็บนะคะ ก็ หามา กี่เดือนแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย หามาหลายเดือนแล้วนะคะเนาะหามาหลายเดือนแล้วแต่มันก็ยังเวลานั่งนี่ก็ยังบางทีก็ต้องหาของรองก้นนะคะเจ็บเจ็บก้น เวลาเข้าห้องน้ำก็เจ็บนะคะก็บอกเขาตามนี้แหละ ถ้าไม่ดีขึ้นสัปดาห์หน้าถ้าไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องได้หาหมออีกรอบนะคะหมอบำบัดกับหมอที่รักษาคนละคนกันนะคะเนาะ หลังจากนั้นมาป้าโมนาก็ มาถึงบ้านก็เตรียมอาหารเช้าวันนี้เตรียมเยอะแต่ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมนะคะ ก็คือกาแฟนะคะกาแฟชงมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เปลี่ยนน้ำแล้วก็ เปลี่ยนน้ำให้หิ้งพระ นะคะ ทำกาแฟดำให้หิ้งพระนะคะ ป้าโมนาจะหิ้งพระป้าโมนาจะจะถวาย น้ำเปล่า บางวันก็น้ำเปล่าดอกไม้ กาแฟดำนะคะ ตามนั้นเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนทำไม ทำไมถึงไม่ค่อยอ๋ออ๋อจะบอกว่า บางทีช่วงที่ไม่ทำงานบางทีมันก็มีความรู้สึกว่าอ๋ออย่างเนี้ยกลับมาถึงบ้านกินอาหารนู่นนี่นั่นปั๊บเดี๋ยวพอกินอาหารเสร็จปั๊บตั้งเวลาไว้เลยเก้าโมงป้าโมนาต้องนอนนะคะ ต้องได้นอนนะคะป้าโมนาต้องได้นอนเพราะว่าสิบโมงเก้าโมงเก้าโมงห้าสิบต้องตื่นสิบโมงต้องขับรถออกถึงที่ทำงานรอบที่สองสิบโมงครึ่ง คือกิจวัตรมีแค่นี้ถ้าบางทีจะถ้าว่ามานั่งทำคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีมันก็ หนึ่งบางทีงานโมงานบ้านไอ้ช่วงเวลาที่เราพักเบรกอะไรเนี่ยช่วงแปดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยบางทีเราก็ได้งานบ้านกวาดบ้านดูดฝุ่นสักอย่าง ทำความสะอาดนกสักอย่างเนี่ยตอนเนี้ยก็มานั่งเงียบเงียบเงียบเนี่ย ป้าโมนาก็จะจะไม่มีเวลาที่ว่าจะไม่จะไม่ยาวจะไม่อะไรนะคะ ถามว่าบางทีอ่ะเราดูข่าวเมืองไทยอ่ะมันก็นอยเนาะ นอยสงสารนู่นนี่นั่นนะคะข่าวชายแดนตอนนี้ยังดีที่ว่าชายแดนก็ยังโอเคพอชายแดนโอเคพี่น้องมาประเทศที่ตัวเองอยู่ประเทศเดนมาร์กก็กำลังหึ่มหึ่มหึ่มกับ ยู เอส เอ นะคะเนาะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ระบบแล้วแต่ประเทศเขานะคะแต่เราเป็นผู้อาศัยเราก็มีใจอยู่ทางนี้นะคะ ทุกๆทุกๆคนแหละอยู่ประเทศไหนก็ก็รักประเทศนั้นก็ชอบประเทศนั้นเราก็ต้องให้ใจประเทศนั้นนะคะเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคุยเรื่องสายฝอป้าโมนาไปเรื่อยนะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างบางทีเราฟังเมียฝรั่งหลายๆอย่างปัญหานู่นนี่นั่นบางทีเราก็ปงนะคะ ปง แต่ชีวิตของป้าโมนาก็คือเป็นแบบนี้แหละไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องของป้าโมนามันไม่เหมือนเรื่องของคนอื่นเขา ลำบากมีไหมก็เคยลำบากนะ แต่บางคนสู้สู้มันวิถีการสู้ชีวิตมันต่างกัน จะมีผัวก็ดูคุณภาพของตัวเองก่อนว่าตัวเองจะอยากได้ผัวขนาดไหน คุณภาพปหนึ่งแต่อยากได้ผัวปริญญาตรีอย่างเงี้ย ได้ผัวปริญญาตรีบางคนเขาสะออนเราก็ดีไปแต่บางคนเขาไม่สะออนเราเขาก็ดูถูกดูหมิ่นเราทำให้เรา เดือดเนื้อร้อนใจทำให้เราไม่มีความสุขการที่อยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันแล้วไม่มีความสุขมันไม่โอเคนะ แต่ทุกวันนี้ที่อยู่แล้วมีความสุขเพราะอะไร ก็เพราะเรายังทำงานนะคะถ้าเรามานั่งกินนอนกิน ผู้ชายมันถ้าเรามานั่งกินนอนกินอย่างเดียวเราต้องทำในบ้านให้ perfect เนาะงานบงงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างป้าโมนาทำกับข้าวไม่เก่งงานบ้านพอไปได้ไปวัดไปวา แต่ลุงเขาก็ยังต้องช่วยป้าโมนานะกับคงกับข้าวนี่เห็นไหมเมื่อกี้ที่ป้าโมนาบอกตั้งแต่ต้นคลิปลุงโทรมาบอกว่าให้เอาหมูบดออกเดี๋ยวลุงเขาเลิกงานมาเขาก็มาทำกับข้าวป้าโมนาก็ไม่ต้องทำนะคะ พอป้าโมนาไม่ต้องทำมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า อืม เราต้องช่วยอย่างอื่นเขางานบ้านซักพงซักผ้าก็คงอาจจะเหมือนทุกบ้านนั่นแหละซักพงซักผ้า แต่กันไรก็แล้วแต่รวมๆป้าโมนาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงิน ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเราก็ต้องใช้เงินในส่วนของเรา เราจะไปยืมเขาหรืออะไรเขาไม่ได้นะคะยืมไปก็คงไม่ได้เพราะว่าเขาก็ตั้งเป้าบอกไว้แล้วเงินเธอก็คือเงินเธอเงินเขาก็คือเงินเขา นั่นแหละไม่จึงบอกว่าชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเราแนะนำในแบบของเราเขาก็จะบอกว่าเราน่ะโง่ ไม่เอาเงินผัวมาเป็นเงินตัวเอง เราคิดว่าเราฉลาดเงินเราก็คือเงินเราเงินเขาก็คือเงินเขาถ้าเรายังหวงเงินเรา แล้วเงินเขาทำไมเขาจะไม่หวงผู้ชายนะคะ ก็เลยเหมือนเหมือนเนี่ยชีวิตโมนามันมันมัน มัน บางทีเล่าเล่าเล่ากันฟังเนี่ย ฟังได้ แต่เพียงแต่ว่า เรามันไม่เหมือนคนอื่นจริงๆ อย่างอนาคตจะเป็นยังไง เราบอกไว้เลยลุงแกก็พูดตั้งแต่ ตั้งแต่ พออยู่ด้วยกันสองสามปีเนี่ยแกบอกเลยนะคะว่าแกไม่ไปอยู่เมืองไทย เราก็ต้องเข้าใจแกว่าโอเคแกไม่ไปอยู่เมืองไทย แกก็พูดเลยว่าถ้าเธอซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์ของเธอที่เมืองไทยมันก็เป็นของเธอ แต่จะบอกว่าตอนนี้ซื้อไปบ้านถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่เราไม่มีคนอยู่ลูกป้าโมนาก็คนนึงก็ยังเรียนอีกคนนึงทำงานแล้วเขาก็ทำงานในกรุงเทพเราอยากอยู่อยากอยู่ที่หัวหิน มันก็เลยเป็นอะไรที่ จุดหมายยังไม่เหมือนกันยังหาคนเฝ้าจุดหมายไม่ได้ ป้าโมนาก็เลยต้อง นิ่งๆเรื่องบ้านไว้ก่อน แต่เรื่องอพาร์ตเมนต์ก็ดูอยู่นะคะเพราะว่าลุงแกคงบอกว่าเรื่องบ้านเราอย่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 าบ้านเลยเราคงจะเป็นอพาร์ตเมนต์มากกว่าเพราะว่าเราชอบอยู่แบบ แก่มาแล้วเราไม่อยากทำสวนแก่มาแล้วเราไม่อยากทำความสะอาดเยอะในบ้าน แก่มาแล้วเราอยากอยู่ใกล้ๆที่ว่าใกล้เมืองที่มันสะดวกสบายไปหามงหาหมอหรือว่าซื้อกิน ลงมาจากอพาร์ตเมนต์ซื้อกินกลับขึ้นห้องประมาณนั้น อันนั้นคือวิถีชีวิตของป้าโมนา ไม่อยากเหนื่อยแล้วไม่อยากทำไร่ไม่อยากทำสวนแล้วนะคะไม่เอาไม่อยากทำ อยากอยู่แบบเงียบๆสบายๆ เนาะนี่แหละชีวิต เนาะตอนนี้ก็อยู่กับการ ลบเสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์กับอยู่กับการกินนอนทำงานกินนอนทำงานชีวิตเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมไม่มีอะไรหรูหราไม่มีอะไรฟู่ฟ้านะคะเดี๋ยวคลิปหลังมามาเมาส์กันต่อคลิปนี้ก็พูดไปเรื่อยนะคะคลิปพูดไปเรื่อย ปลงคลิปนี้ปลงปลงกับการที่ว่าจะมีผัวสายเปย์ไม่มีกับเขานะคะไม่มีนะคะ คนอื่นมีผัวสายเปย์ คนอื่นมีผัวที่แบบอ๋อโอ้อย่าพูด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 เรื่องใครเรื่องมันโอเคบ๊ายบาย ยาวแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย